ไม่น้อยใจอยู่ๆสามพระเอกขึ้นเสียบละครแทน บ้านเกิดแบงค์อาทิตย์ไร้เส้นสายอยู่ช่องสามไม่ดังข้ามมาเป็นพระเอกวิกหมอชิตแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์นักแสดงดาวรุ่งจากช่องเจ็ดหลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาพระเอกหนุ่มคนนี้จากละครดังหลายๆเรื่องอาทิแรงเงาสุดแค้นแสนรักขมิ้นกับปูนเป็นต้นวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนุ่มหน้าใสคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะแบงค์อาทิตย์พาบุกบ้านเกิดที่จังหวัดราชบุรีงานนี้คุณแม่ประกาศห่วงลูกสุดๆถึงขั้นติดเหล็กดัดรอบบ้านทำเอาพิธีกรหนุ่มเอชายากับติ๊กบริบูรณ์อึ้งแถมยังเห่อลูกชายหนักมากพาไปเช็คเรตติ้งแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขามีอายุ สามสิบสอง ปี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนธีรศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทิวไผ่งามและระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตด้านชีวิตในวงการบันเทิงแบงค์อาทิตย์ได้ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายการประกวด The Idol Project หนึ่งจากนั้นมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับค่ายบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาแจ้งเกิดในบทลือชัยจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักเพราะได้รับคำชมล้นหลามการฝีมือการแสดงของเขาแม้ว่าบทจะน้อยก็ตามหลังหมดสัญญาแบงค์ตัดสินใจข้ามวิกมาเซ็นสัญญาเขาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นมีผลงานละครเรื่อยมาล่าสุดมีละครกำลังออนแอร์ทางช่อง เจ็ด อยู่ตอนนี้ด้านชีวิตส่วนตัวแบงค์อาทิตย์กำลังคบหาดูใจอยู่กับสกุลกัญญาภัคพงศักดิ์แฟนสาวคนสวยดีกรีนางแบบดังโดยล่าสุดได้มีแฟนคลับมาตั้งกระทู้ถามถึงพระเอกหนุ่มที่หลังจากข้ามมาช่องสามนั้นเคยแจ้งเกิดกับมุกดาพิงพลอยแต่ทำไมอยู่ดีๆงานละครกลับน้อยลงช่องทำไมไม่ดันเท่าหนุ่มเข้มไม้มิกรู้สึกว่าช่องเจ็ดจะให้แบงค์อาทิตย์รอละครนานไปไหมมีคนจำนวนมากตอบไปว่าไม่ใช่แค่แบงค์คนเดียวหรอกดาราหลายคนในช่องเจ็ดตอนนี้ผลละครใหม่ก็ยังไม่มีเห็นใจนักแสดงหลายคนตอนนี้ว่างงานกันเป็นแถวบางคนไม่มีข่าวละครใหม่เลยบางคนก็มีถ่ายแค่เรื่องเดียวทางแบงค์แชปโกอ๋อมโดยเฉพาะแบงค์ว่างมานานมากมาเจอเพลิงกินนารีดองคิวอีกยิ่งตอนนี้โควิดมันเริ่มกลับมาหนักอีกแล้วยังไม่รู้กองถ่ายจะโดนเบรกการถ่ายทำอีกไหมนางเอกขอเป็นนาวเปรี้ยวทับทิมทิสาเถอะใครก็ได้พักนางเอกใหม่ก่อนอยากให้แบงค์ได้เล่นกับนางเอกเบอร์ต้นๆบ้างแบงค์ยังไม่เคยเล่นกับนางเอกพวกนี้เลยยกเว้นเปรี้ยวแต่เล่นกับนางเอกเจนใหม่แบงค์อาทิตย์ในมุมมองคุณหล่อมากไหมครับหล่อในระดับเป็นพระเอกได้แต่อาจจะมีคนหล่อกว่าแต่ว่าในเรื่องของเสน่ห์ทางการแสดงมาเต็มแถมแสดงละครดีอีกถ้าเทียบกับพระเอกช่องเจ็ดถือว่าดูดีมีเสน่ห์เหมาะกับบทพระเอกแต่ถ้าเทียบกับพระเอกช่องสามช่องวันรู้สึกว่าหล่อแต่มองยังไงก็พระรองน้องนางเอกไม่หล่อมากแต่พอเล่นละครแล้วมีเสน่ห์มากชอบตั้งแต่อยู่ช่องสามที่เล่นเรื่องคิวปิด รับบทเป็นเพยอิงแล้วตอนนั้นขนาดเป็นนักแสดงใหม่ยังรู้สึกว่าเขาเล่นดีมีเสน่ห์มากๆ ถ้าดูละครเขาจะรู้สึกตกหลุมรักเขาได้ไม่ยาก จนมาอยู่ช่องเจ็ดคิดว่าช่องดันถูกคนแล้วที่ให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นพระเอก ซึ่งไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ฝีมือการแสดงยังเด่นอีกด้วย